สวัสดีครับ บทนี้ก็มาเขียนโปรแกรมเล่นๆกันนะครับ ก็แก้เหงานะครับว่า 60 เฟรมมันสำคัญชะไหนในการเล่นเกมนะฮะผมว่าผมก็เป็นเด็กติดเกมแล้วก็เข้าใจว่าคงมีคนติดเกมกันเยอะนะครับ มันมีเลข 60 เนี่ยแหละว่าโอ้เกมทำไมต้อง 60 เฟรมอะไรเงี้ย บางคนก็แบบ 30 ก็เล่นได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันต่างกันยังไง เราลงไปดูถึง 1 เฟรม per sec เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ 60 มันจะ smooth มากเลย 30 มันก็แบบมันก็พอดูได้นะ แต่มันก็ไม่ smooth มาก 15 10 5 1 เฟรมนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนกันนะครับ ก็ใครอยากสนับสนุนผมก็ซื้อ sticker ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีแปะลิงก์ให้นะครับ แล้วก็มีหนังสือนะครับ มีหนังสือสอน javascript แล้วก็มีวิดีโอสอน Ruby on Rails นะครับ สอนเขียน API นะครับ ก็ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า GIF ไฟล์ที่เราจะใช้ก็จะไป search เอานะฮะ search free GIF นะครับ search เป็น 60 เฟรมนะครับ แล้วก็คลิกขวา save image ออกมานะครับ พอ save เสร็จปุ๊บก็ไปหาเว็บที่มัน split GIF ออกมาเป็นรูปได้นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เอานี้ไปพิมพ์ใน URL เลย แล้วก็เลือกไฟล์ กดอัปโหลดเข้าไปปุ๊บ แล้วกด split ออกมา มันจะได้รูปมาเยอะๆ แบบนี้นะครับ มันจะแยกมาเป็นเฟรม รูปละเฟรมนะครับ ถ้าลองเลื่อนดูมันก็จะแบบค่อยๆเลื่อนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาใช้กัน นี่เป็นโปรเจกต์ demo ที่ผมเปิดอยู่เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือไอ้นี้แหละนะครับ ต่อมาก็ผมจะออกมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ ก็คือ npx create nuxt app นะครับ แล้วก็สร้างเป็น fps demo โอเค อันเนี้ยจริงๆแล้วมันแทบจะไม่ใช้อะไรเลยนะครับ ผมเลือกเป็นแทบจะไม่เลือกเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมเลือกบ่อยๆก็น่าจะเป็น 2 อันนี้ทำให้โค้ดมันสวยงามหน่อย อ่านง่ายนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เลือกเป็น static อะไรไม่จำเป็นต้องเลือกก็ไม่ต้องเลือกมันครับ แล้วก็รอ install เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปใน fps demo แล้วก็ npm run dev ได้เลยตอนนี้ผมก็จะเปิดอีกแท็บแล้วเปิด Atom ขึ้นมานะครับใน Atom ผมส่วนใหญ่ครั้งแรกที่ผมเข้ามา ผมจะเปลี่ยน semicolon เป็น true นะครับ ผมชอบให้มันมี semicolon ตอน Java เขียน javascript นะครับ ปิดเปิด Atom ใหม่ ให้มัน reload prettier config นะครับ คราวนี้เปิดและ localhost ขึ้นมา อย่างนี้นะครับ อันนี้คือหน้าแรก ซึ่งเราจะไม่ใช้อะไรของเขาเลยที่เขาให้มาครับ ก็ไปที่ layout นะครับ แล้วก็ลบทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ไปที่ pages index ไม่ใช้เหมือนกันนะครับ ลบทิ้งให้หมด นี้ครับไม่มีอะไรเป็นหน้าว่างๆละ ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มทำให้ รูปภาพของเราที่เราเอามาเนี่ยมันค่อยๆ animate ไปเรื่อยๆนะครับวิธีที่เราจะทำก็คือ ก่อนอื่นเราต้องไปที่ static นะครับแล้วก็ เปิด ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เอาลากรูปมาใส่ ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์นี้ว่า gif แล้วกันนะครับ เอารูปทั้งหมดเนี่ย แล้วเอามาใส่ที่นี่ paste ลงไป นะครับคราวนี้ในโปรเจกต์เราก็จะมีรูปละนะครับ ต่อมาก็คือผมจะเอารูปเนี่ยมา animate วิธีการ animate ผมก็ทำแบบง่ายๆนะครับก็จะมี data นะครับแล้วก็ return current frame เริ่มจาก0นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ เราก็จะเอา image มาแสดง นะครับ source ก็จะเป็น /gif slash อะไร สักรูปขึ้นมา .gif ซึ่งตรงเนี้ย ผมจะทำให้มันเป็น format string นะครับเพราะเดี๋ยวไอ้053เนี่ยผมจะเปลี่ยนมันเป็น current frame นี้ แต่เนื่องจาก current frame ตัวนี้มันเป็นเลข0นะครับซึ่ง0ตัวเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็น000มันจะมี padded 0 นำหน้านะครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า pad start นะครับแต่ว่า pad start เนี่ย ไปดู pad start เนี่ย pad start js นะครับ ฟังก์ชันเนี่ย มันจะ require ว่าตัวเนี้ยตัวที่เราจะ call ต้องเป็น string นะครับเราก็จะ cast มันเป็น string ก่อนอย่างนี้ แล้วก็โยน current frame เข้าไปนะครับแล้วก็จะ run ฟังก์ชัน dot pad start นะครับ โดยที่ เราจะ pad มันทั้งหมด3 digit นะครับเพราะว่านี้มันมี0 3ตัว นะครับแล้วก็ ถ้ามันมีศูนย์ถ้ามันตัวเลขมันไม่ถึง3เนี่ยให้ pad มันเลข0นำหน้าอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้ current frame เป็น0นะครับฉะนั้นมันจะเอารูปเนี่ยไปโชว์บนเว็บนะครับขึ้นมาดูที่ตรงนี้เรา ครับ ต่อมาเราก็จะ animate ตัวเนี้ยเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆเราก็แค่ run frame ตัวเนี้ยหมุนไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ ก็ mounted ก็จะเป็น setInterval นะครับ setInterval แล้วก็ this dot current frame บวกบวกอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น 1,000 หาร 60 เพราะ 1,000 เนี่ยคือ 1 นี่คือ millisec นะครับ เราก็จะเปลี่ยนมันทั้งหมด 60 รูปต่อ 1 วินาทีนะครับ ฉะนั้นเฟรมเนี่ยก็จะบวกไปเรื่อยๆ กลับมาดู เลื่อนไปละ แต่พอเลื่อนไปแป๊บหนึ่งมันจะหลุด เพราะว่าตรงเนี้ยเรามีแค่ 134 รูปนะครับ เราก็จะเปลี่ยนใส่ if ไป 1 if แล้วบอก this dot current frame มากกว่าเท่ากับ 134 เราจะ reset มันกลับให้เป็น 0 นะครับ กลับมาดูนะครับ คราวนี้มันจะติด loop คราวนี้ตรงนี้เสร็จแล้วมันติด loop ละ ต่อมาเราก็จะมาทำให้มันแสดงแค่เฟรมน้อยๆกันนะ frame rate น้อยๆ วิธีทำของผมก็คือ ผมจะบอกว่าผมมี row อยู่นะครับ เป็น array อันเนี้ย array ตัวเนี้ยผมจะไปเก็บว่า 1 เฟรม 10 เฟรม 20 เฟรมเป็นยังไงนะครับ ต่อมาก็ method นะครับ ที่ method เนี่ยผมก็จะบอกว่า add row to with fps นะครับ อย่างนี้ ซึ่งตอนที่มันเมาส์เนี่ย ผมก็จะลอง render ขึ้นมาดูว่า 1 เฟรมเป็นกล่องที่ 1 2 เฟรมเป็นกล่องที่ 2 20 เฟรมเป็นกล่องที่ 3 อะไรเงี้ย ผมจะ call ฟังก์ชันเนี่ย ตามจำนวนที่ผมต้องการ อย่างเช่น อย่างนี้แล้วกัน this dot add row with fps นะครับ ผมอันกล่องแรกผมเป็น 1 เฟรม กล่องที่ 2 ผมเป็น 5 แล้วก็ 10 15 อันนี้ 10 นะ อันนี้ 15 อันนี้ 30 ต่อไปก็เป็น 60 อย่างนี้ ฉะนั้นตอนนี้มันจะมี 6 กล่อง มันควรจะมี 6 รูปนะครับ แล้วก็แต่ละรูปเนี่ยควรจะ animate แค่ 1 5 10 15 30 60 ตามที่ผม add ฟังก์ชันนี้ต้องทำตามนั้น วิธีผมทำก็คือก็ตั้ง constant row เข้ามา 1 อันเป็น hash นะครับ row fps เท่ากับ ที่เขาส่งเข้ามา จดเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อมาก็คือผมก็จะ setInterval ให้เป็น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมควรจะ set row current frame เท่ากับ 0 ก่อน เริ่มจาก 0 นะครับ แล้วก็บอกว่าเอา setInterval ให้เป็น row dot current frame เท่ากับ this dot current frame นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ถึง 1,000 หาร fps นะครับ ก็ไปเอาเฟรมปัจจุบันที่อยู่ใน Data ตัวเนี้ยมาเซตให้กับตัวเองนะครับ คราวนี้ตัวเนี้ยมันเซตเสร็จแล้ว เราก็จะเอา row อันเนี้ยยัดเข้าไปใน Data ของเรา นะครับ ก็คือเอา row ตัวนี้ยัดเข้าไปในตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คืออันนี้เป็น array นะครับ ยัดเข้าไปแล้วยังไงต่อ เราก็จะเอาตัวเนี้ยไป render บนจอนะครับ วิธี render บนจอก็คือ div นะครับ แล้วก็บอกว่า v for row in rows นี้เราก็ใส่ key เป็น row fps ตรงนี้ผมก็จะเป็น row fps เอาอย่างแรกก่อน ขึ้นมาบนจอ 1 50 15 60 นะครับ ก็คือตามที่ผม add ไว้ ต่อมาผมก็จะเอารูปเนี่ยย้ายเข้าไปข้างใน ซึ่งตัวเนี้ย current frame ผมจะไม่ใช้ current frame ตัวนี้แล้ว ผมจะเปลี่ยนไปใช้ current frame ซึ่งเป็น current frame ของ row แทนนะครับ ตัวนี้แทน แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น row current frame นะครับ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็มาดูครับมันดูพร้อมๆกันไม่ได้เพราะว่าอันนี้ต้องใส่ style display flex ไปหน่อยแล้วกัน แล้วก็ใส่ style width ตรงนี้สัก 500 พิกเซลได้ไหม แล้วก็ตัวนี้ใส่ style width 100% กลับมาดูสิ แต่ก็น่าจะพอดูเข้าใจได้ว่าเนี่ย1 เฟรม per sec อ่ะมันกระตุกมากเลยนะครับ ทุกอันอ่ะมันพยายามจะ sync ให้มันพร้อมกันหมด แต่1เฟรม per sec มันใช้งานไม่ได้จริงๆ 5 เฟรมก็มันก็ดูได้เป็นเหมือนกับแบบเหมือนอินเทอร์เน็ตยุคเก่าๆ 10 ก็เร็วขึ้นนะ 60 นี่เร็วปรื๊ดเลย smooth มาก ซึ่งคนที่เขาเถียงกันอ่ะ 30 กับ 60 เนี่ย มันต่างกันเยอะไหมรูปมันเล็กนะมันก็เลยดูไม่ค่อยชัด เรามาลบออกกัน เอาแค่ 2 อันมาโชว์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสัก 1,000 ได้ไหม เอาแบบ รูปใหญ่ๆมาโชว์เลย 1,000 เยอะไปฮะ 3 4 500อะถ้าลองทำในเครื่องตัวเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในวิดีโอมันชัดไหม แต่อันล่างมัน smooth กว่าเยอะ ข้างบนเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมันจะ lag ๆนิดๆนะครับ เล่นเกมมันก็จะไม่สนุก ถ้าเกม FPS ถ้าแบบหันจอเร็วๆมันก็จะไม่สนุกนะครับ มันจะแบบกระตุกหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ทำเล่นๆขำๆให้ดูนะครับ หวังว่าก็เป็น exercise เขียนโปรแกรมสนุกๆกันนะครับ หวังว่าจะสนุกไปกับผมนะครับ ก็ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ